อ่ะก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่ผมกับมีอีกแล้วเนาะนะครับกับเกมVanguard Zero นะครับวันนี้ผมก็จะมา spoil patch นะครับที่กำลังจะเข้ามาในวันพรุ่งนี้นะครับว่ามีอะไรกันบ้างนะครับ ก็พรุ่งนี้นะครับก็ขออย่างแรกนะครับ ก็เรื่องระบบการล็อกอินนะครับด้วย Facebook นะครับ ก็ตรงนี้นะครับก็ทางเกมนะครับเขาได้ประกาศออกมาว่านะครับเขาจะอัปเดตอีกทีนะครับ ตอนที่iOS นะครับอัปเดตระบบนะครับ เหมือนกับเป็นการอัปเดตเวอร์ชันนะครับท่านผู้ชมครับจาก 1.44 ไปนู่นไปนี่ครับโอเคเนาะนะครับ ก็ตอนนี้นะครับก็ถ้าให้ผมคาดเดานะครับว่า Facebook มันจะ แก้ตอนไหนนะครับ ถ้าให้ผมคาดเดานะครับ ก็น่าจะแก้ในเดือนหน้านะครับสำหรับ Facebook นะครับ ก็จะมีคำถามนะครับ มาถามว่าพี่ครับอัปเดตที่แล้วนี่คือเขาไม่ได้แก้หรอนะครับ ก็คือผมอยากจะบอกว่าเขายังไม่ได้แก้นะครับสำหรับระบบ Facebook นะครับโอเคเนาะนะครับ ซึ่งผมอยากจะบอกว่านะครับถ้า Facebook นะครับยังไม่แก้นะครับ ก็การรีวิวการ์ดนะครับ หรือว่าการไอ้พวกแบบ ไอ้พวกอะไรนะไอ้พวกการเข้าของ EN นะครับ ตอนนี้ผมก็ ยังไม่ทำนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูการอัปเดต วันพรุ่งนี้กันเลยดีกว่านะครับ ว่ามีอะไรกันบ้างนะครับ ก็แน่นอนนะครับก็ นี่นะครับอีเวนต์ของเคียวมานะครับ เป็น เหมือนกับเป็น อีเวนต์นะครับ เก็บการ์ดเหมือนเดิมนะครับสำหรับของพี่เคียวนะครับ นะครับก็อีเวนต์นะครับก็เริ่มตั้งแต่วันพรุ่งนี้นะครับ วันที่ 19 นะครับ ตอน 10 โมงนะครับ จนถึงวันที่ 29 นะครับ ตอนตี 2:59 นาทีนะครับของบ้านเรานั่นเองนะครับถามว่ามีการอะไรเข้ามาบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าเนาะนะครับ ก็เนื้อเรื่องนะครับก็จะเป็นเหมือนของไอจีนะครับ ไอจีตอนโตไอ ตอนที่อยู่ อะไรนะไอ โรงเรียนมัธยมอะครับโอเคเนาะนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดู skill กันก่อนเลยดีกว่านะครับสำหรับ skill ตัวแรกนะครับ Blade Is นะครับ Dragon นะครับ skill ตัวแรกเนาะนะครับ เมื่อเป็น vanguard นะครับ เมื่อ unit ตัวนี้นะครับทำการทับ life นะครับ vanguard ของเรานะครับ จะได้รับพลังนะครับ เพิ่มขึ้นอีก 10,000นะครับ <coughs> นะครับ แล้วก็ skill เพิ่มเติมอีก2 skill นะครับ จนจบ turn นะครับโอเคเนาะนะครับ แล้วก็ skill vanguard นะครับ อีก skill หนึ่งก็คือนะครับ rear guard นะครับแถวหน้าของเรานะครับ ได้รับ power นะครับ เพิ่มขึ้นอีก 10,000 เลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นการที่ขี้โกงเหมือนกันนะครับนะฮะแล้วก็เมื่อจบการต่อสู้นะครับของ rear guard นะครับของเรานะครับนำ unit เนี้ยนำ unit นะครับที่ได้รับพลังเพิ่มขึ้น 10,000นะครับ เอา เอาไปไว้ที่ใต้กองการ์ดนะครับประมาณนี้นะครับ ซึ่งเราต้องเลือกให้ถูกนะครับว่าเราจะเพิ่มพลังนะครับให้กับตัวไหนเนาะนะครับไอเพิ่มพลัง skill 10,000นะครับ นะครับ แล้วก็มีอีก skill หนึ่งนะครับ ที่ skill เพิ่มพลัง 3,000 คืออะไรนะครับ แล้วก็เมื่อ unit ตัวนี้นะครับได้รับการ boost นะครับจาก unit นะครับ ที่อยู่แถวหลังของเรานะครับ ที่เป็น rear guard เนาะนะครับ พลังของ unit ตัวนี้นะครับ ก็จะเพิ่มขึ้นอีกนะครับ 3,000 นะครับ ถือว่าเป็น unit ที่ขี้โกงใช้ได้เหมือนกันนะครับ โอเคนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ เกรด2นะครับ อันนี้ก็เป็นการ์ดแรกเนาะนะครับ เกรด2นะครับ Double Punch นะครับ เมื่อ unit นะครับ เมื่อ unit เนาะนะครับ unit นะครับ นี้โจมตี hit นะครับ เข้า hit ใส่ vanguard นะครับ ก็นำการ counter blast นะครับ1ใบนะครับ counter blast 2ใบเนาะท่านผู้ชมครับขอโทษทีครับนะฮะ counter blast 2ใบนะครับนำการ์ดนะครับบนมือ1ใบนะครับ เข้าสู่ soul นะครับ แล้วก็ call การ์ดนะครับจาก deck นะครับ1ใบนะครับ ลงตรง rear guard นะครับที่ว่างอยู่นะครับ skill ก็จะประมาณนี้นะครับถามว่าพี่ครับมันจะเข้า meta ไหมนะครับสำหรับของพี่เคียวนะครับ คือผมอยากจะบอกว่าคือมันเข้าแน่นอนอยู่แล้วนะครับ แต่ว่านะครับมันมี clan แก้ทางอยู่แล้วนะครับ ก็คือ clan ของ อะคอฟอสนะครับ ตอนนี้นะครับเป็น clan ที่รุ่งมากนะครับ แต่ว่าตอนนี้นะครับก็ clan เจเนซิสนะครับ ผมอยากจะบอกว่า clan นะครับเจเนซิสนะครับโหดมากเลยนะครับ ตอนนี้นะครับก็ ถามว่าพี่ครับอีเวนต์นี้มันมีแค่เท่านี้ใช่ไหมครับ ใช่ครับอีเวนต์มันมีเท่านี้นะครับ แล้วก็มีการเปิด rank นะครับ rank ก็เปิดนะครับในวันที่ 16 แล้วเนาะนะครับโอเคนะก็อีเวนต์นะครับก็จะมีแค่นี้นะครับ ส่วนที่เหลือก็คงไม่มีอะไรแล้วนะครับ ส่วนเรื่องของ Facebook นะครับ ถ้าให้ผมเดานะครับเขาคงแก้เดือนหน้านะครับโอเคเนาะแต่ว่ามันจะมีคนเล่นอยู่ไหมครับพี่ก็มีอยู่นะครับสำหรับเกมนี้นะครับ ก็เป็นคนที่ไม่ได้เชื่อมต่อ Facebook นะครับโอเคนะ วันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนกันแล้วกันเนาะนะครับ ก็ถ้าเสียงอูอีอูอีไปก็ต้องขออภัยด้วยกันแล้วกันนะครับ วันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนกันแล้วกันนะครับสำหรับใครชอบคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็อย่าลืมนะครับกดไลค์นะครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ กด subscribe เนาะนะครับ วันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนกันแล้วกันนะครับบ๊ายบายครับ see you again ครับผม ขอให้ท่านผู้ชมโชคดีกับการเล่นเกม Vanguard นะครับ